ตอนนี้หาทางเข้าข้างในไม่ได้นะเพราะว่ามันถูกปิดล้อมไว้หมดนะเขตก่อสร้างเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะ แล้วเราก็เป็นพนักงาน อยู่ทางด้านด้านในฮะก็เลย อยู่ติดติดกับรั้วติดกันกับที่ตึกบริเวณตึกถล่มนะฮะ ชนโหน่ากลัวมาก
เออทางเอาแก๊สตัดตรงนี้ออกได้นะ งัดออก
นู่น ทีมงานกำลังเข้ามาช่วย
ต้องเข้ามุมนี้แหละเดี๋ยวตรงนั้นมันเดินลำบากไอ้เหี้ย
ใช่ ทีมงานกำลังเข้ามาช่วย มองหนังเหนือเข้าไม่ใครเข้ามาไม่ได้นะครับตอนนี้ โหถล่มตั้งนานแล้วไม่มีใครเข้ามาได้เลย เปิดแล้วเปิดแล้วเข้ามาได้แล้วเปิดแล้ว
ช่วยกันได้ไหม
คนเจ็บมันรู้ไหนอ่ะไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่เลยไม่เห็นมีใคร คนคนขับแมคโครวะน่ะ
แจ้งเขา
หาเจ้าที่เขาทำงาน นี่คือเป็นกลุ่มแรกนะครับที่เข้ามานะฮะ กลุ่มแรกนะครับที่เข้ามาครับที่บริเวณซากตึกนะฮะ มีคนอยู่ในเหรอ
ข้างในคนหนึ่งพี่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยเขาเฮ้ย
ไม่ได้มันหนักหนักหนักจัดเลย โอเคโอเคพี่รู้เรื่องเอาน้ำมากินน้ำมากินน้ำมากินน้ำไหมไอ้ใครมีน้ำไหมมีน้ำไหมเปล่าโอเครอแป๊บนึงกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
มีอะไรทับไหม
น้ำเปล่าน้ำเปล่าใครมีน้ำเปล่าบ้าง
เดียวเนี่ยควร รถมันเข้าไม่ได้
โอเคอยู่นะพี่รอก่อนนะนี่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นนี่รอก่อนเดี๋ยวน้ำมาให้
ขาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งขยับเลยเดี๋ยวเจ้าที่เขา รอรอกู้ภัย
เสียงเขายังโอเคอยู่
มือมือเขาเห็นปะ
เดี๋ยวล่วงทับเขาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับ
พี่พี่ไม่ต้องขยับพี่
พี่พี่เขาอยู่ใต้แผ่นเนินชีสเนี่ย
โอเครอเฉยเลย
ใต้แผ่นเนินชีส เอาละเจอผู้ รอดชีวิตสอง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  คนนู้นก็มีอีกคนนึง
เปิดให้หน่อยดิ ไม่ได้ทำไมอ่ะ พ่อก่อนพี่ยังยัง
มันหัวมันติดไงมันติด